ครับจากร้านรุ่งทวีทรัพย์นะครับ เครื่องอุลตราซาวด์นะครับยี่ห้อ Honda นะครับรุ่น HS 2006 นะครับ เครื่องใช้งานมาเพียงแค่ 2 ปีนะครับใช้งานแค่ 2 ปี เครื่องนำมาใช้งานเมื่อ ปี 64 นะครับ สภาพนี่ 99% นะครับ 99% เลยนะครับไม่มีตำหนิ แม้แต่นิดเดียวนะครับสภาพยังใหม่อยู่ หัวโปรฟนะครับ ยังเงาวับนะครับยังสวย สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ดูสภาพเครื่องโดยรอบนะครับดูไปช้าๆนะครับสามารถใส่หัวโปรบอยู่ที่2หัวนะครับ2หัวด้วยกันนะครับแต่ อันนี้มีให้หัวเดียวนะครับมีให้หัวเดียว ดูสภาพโดยรวมครับ ดูตัวเครื่อง สามารถใช้ไฟ100นะครับ100โวลต์แล้วก็220โวลต์นะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับผลิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ เดี๋ยวจะรันเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบก่อนนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมแซมใดๆนะครับ ไม่มีตำหนินะ เดี๋ยวรันเครื่องนะครับเปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ภาพคมชัดยังคมชัดดีนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องรันนิดนึงนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ เอาพรบ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวทดสอบดู อันนี้เอาจิ้มที่ หัวใจนะครับจิ้มที่หน้าอก นะ เดี๋ยวให้มันมืดสักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ในการทำงานของหัวใจนะครับ เราสามารถ มองเห็น ลิ้นหัวใจได้เลย นะครับ ปึ๊บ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  อันนี้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันก็ตามนะฮะ เดี๋ยวเรามีคู่มือให้นะครับ ดูไปช้าๆนะครับ เครื่องทำงานเงียบนะครับ สภาพสวยงาม นะครับ ชื่นชอบก็ หยิบไปครับพร้อมฟรีค่าจัดส่งหรือใกล้นะครับ มารับเองที่ บ้านได้เลยนะครับที่บ้านได้เลยนะครับ สินค้าอยู่ที่ นครพนมนะครับอำเภอท่าอุเทนนะครับ ประสานผมได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้บริการครับผม นะครับ สภาพยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย ใหม่มาก ได้ไปถือว่าเกินคุ้มนะครับคุ้ม ให้ไปในราคามือสองเลยนะครับ นี่ ใหม่มากนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับไว้วางใจบริการนะครับขอบคุณครับ